สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงทั่วทั่วไปของคน ทั้งเจ็ดวันนะคะวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะมาทำนายดวงเกี่ยวกับการงานการเงินความรักและก็สุขภาพของคนทั้งเจ็ดวันนะคะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะว่าดวงชะตาโดยทั่วไปของ คนทั้งเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะทีนี้เราก็มาติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรเราก็มาดู ในที่นี้เราจะมาทำนายคนที่เกิด วันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าจะใช้อารมณ์มากเป็นพิเศษเลยนะ มีอะไรก็แบบไม่ค่อยจะฟังอ่ะเหมือนเป็นนิสัยที่ดื้อดึงอ่ะ ใช้แต่อารมณ์ในการตัดสินใจบางทีไม่มีเหตุผลนะ สำหรับบางท่านก็อาจจะมีความหึงหวงในตัวนะคะในช่วงนี้เด็ดขาดนะตอนนี้ นะ เป็นค่อนข้างจะเจ้าอารมณ์นะคะช่วงนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีเอ้ยขอโทษทีสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ เออถ้าท่านไหนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ผ่านไปนะคะอันนี้มันจะเป็นการทำนายแบบโดยรวมๆนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เออ ช่วงนี้ค่อนข้างจะ ใช้อารมณ์แบบไม่มีสติเลยนะคะแบบไม่ฟังเหตุฟังผลนะคะเอาแต่ อารมณ์เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่ใช้อารมณ์ในการตัดสินเด็ดขาดไม่ยอม นะ ไม่ยอม บางทีบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักก็มีการหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นะ คุณก็อยากจะมีความสุขในครอบครัวคุณอยากจะสร้างอะไรให้มันมีความสุขอยากจะทำอะไรให้มัน มีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวแต่ว่าด้วยการที่จะใช้อารมณ์ในการที่จะต้องตัดสินใจพูดคุยกันขึงขัง นะตึงนะคะตอนนี้อยู่ในสภาวะตึงเครียดนะ เอ่อคุณอาจจะพบกับคนที่ช่วงนี้นะเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะหรือเป็น คนที่ต่างวัยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือรวมถึงชาวต่างชาติก็ได้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในตัวคุณตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับความรักที่ ปิดบังความลับที่เป็นความลับ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกคุณโดดเดี่ยวนะคุณเหงาคุณโดดเดี่ยวเหมือนว่าคุณถูกทอดทิ้งอยู่คนเดียว มันทำให้คุณช่วงนี้อารมณ์ของคุณเลยผันแปรหน่อยนะคะ เอ่ออารมณ์ที่ เอาแต่ใจตัวเองอารมณ์ที่ใช้แต่อารมณ์ตัดสินใจไม่มีเหตุผลเท่าไหร่นะคะ บางทีคุณก็อยากจะตัด นะมิตรภาพที่มีที่มีคนหยิบยื่นให้ตอนนี้คุณก็ เหมือนกับว่ามัน อยากจะมองผ่านไปนะแม้กระทั่งมิตรภาพดีๆที่มีคนจะยื่นให้คุณนะ คุณก็ ไม่อยากจะได้รับมิตรภาพนั้นเข้ามานะคะ นะ บางทีคุณมองมองความสำเร็จของคุณน่ะ นะคุณมองว่าเมื่อไหร่ไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะผ่านไปมันรู้สึกว่ามันมีความเครียดกับ อะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามารุมเร้าของชาของคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะคะบางท่านคิดจะไปปฏิบัติธรรมหรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรนะคะหรืออาจจะออกบวชนะก็ได้นะคะสำหรับบางท่านนะคะ สุดท้ายนะคุณก็จะพบกับแสงสว่างคุณอาจจะมีความสุขขึ้นนะคะอาจจะ พบกับความสุข นะคะอาจจะทุกอย่างอาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอาจจะจะดีขึ้นและทำให้คุณมีความสุข นะคะ มันก็จะสามารถผ่าน ผ่านไปได้อยู่นะสำหรับบางท่านนะคะ อันนี้มันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ชอบขอให้ผ่านไปนะคะ นี้เราจะมาดูเรื่องการงานของคนที่เกิดวันอังคารบ้างนะ บางท่านอาจจะลาออกแล้วในเรื่องของการงานนะหรืออาจจะตัดสินใจหางานใหม่เตรียมที่จะลาออก นะ เหมือนกับว่าคุณทำไปเพื่อครอบครัวนะคือทนทำไปอ่ะเพื่อครอบครัวหรือว่า เอ่อ เพื่อรองานงานใหม่เข้ามาคุณก็ทำคุณก็เลยมีความหนักอกหนักใจใน ในงานของคุณอยู่นะคะ เหมือนกับคุณทำงานอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีคนมาช่วยทำให้คุณมีความรู้สึกผิดหวังในงานหรืออยากจะลาออกนะแต่ก็ต้องทนทำไปก่อนแต่ว่าคุณก็จะสามารถจะสำเร็จกับงานใหม่ที่คุณอาจจะได้นะถ้าเกิดบางท่านสมัครงานมีโอกาสได้อยู่นะคะ ส่วนการเงินบางท่านก็อาจจะ รอคอยนะ จาก มือที่สามหรือว่าจากคนรักนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนที่มีตำแหน่งหรือคนที่ในอยู่ในเครื่องแบบนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณสับสนอยู่ว่าคุณจะทำยังไงดีกับปัญหา มือที่สามนี้นะความเครียดของคุณก็เกิดนะก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่อง การใช้อารมณ์ในการตัดสินใจความหึงหวงนะเข้ามาเกี่ยวข้อง กับคนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้นะคะมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว้าเหว เหมือนถูกทอดทิ้งเหมือนคนรักไม่ได้สนใจคุณนะ แม้กระทั่งการเงินก็เงียบๆนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับบางท่านนะอาจจะพบกับความสุขอยู่นะคะแต่ว่าไอในความสุขของคุณนี่มันปนไปกับการทะเลาะนะคะคือความหึงหวงหรือความไม่เข้าใจกันนี่แหละ นะ หรืออาจจะพบกับ เพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางท่านอาจจะได้ เอ่อ ของขวัญหรือว่าคนรักอาจจะเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญก็ได้นะคะสำหรับบางท่าน นะ แต่ว่าแม้คุณจะมีอารมณ์แบบนี้นะอารมณ์แบบขาดสติอย่างนี้นะแต่ว่าทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคุณต้องใจเย็นๆคุณต้องมีสติในการที่จะ ที่จะพูดอะไรออกมาคุณก็ต้องคิดนะคะเพราะว่าดวงช่วงนี้ของคุณนะรู้สึกคุณจะตัดสินใจโดยที่คุณไม่ได้คิดนะ นะตัดสินใจปุบปับเอาแต่คือเจ้าอารมณ์ว่างั้นเถอะช่วงนี้นะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพบางท่านก็เครียดนะคะ ในเรื่องสุขภาพหรือ อาจจะเกี่ยวกับความเครียดก็ได้บาง บางบางท่านอาจจะเป็นเป็นหายหายนะ นะ บางทีก็เหนื่อยหน่ายทำให้หงุดหงิด เพราะว่าสุขภาพไม่รู้จะเอายังไงกันแน่เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย แต่ว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นนะมันก็มีโอกาสที่จะหายอยู่นะคะเรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารสำหรับบางท่านนะคะ นะอันนี้มันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะคือถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ชอบขอให้ผ่านไปนะคะหรือมีความรักดีอยู่แล้วก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ทีนี้เราจะมาสรุปว่า คนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ คนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะการตัดสินใจบางทีคุณพูดไปโดยขาดสตินะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องตึงๆกันอยู่นะบางท่าน อาจจะเกี่ยวข้องกับความรักที่เป็นความลับเป็นความรักที่หลบหลบซ่อนๆไม่สามารถเปิดเผยได้นะ บางท่านอาจจะเป็นมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะ นะหรือท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มี ตำแหน่งหรือในเครื่องแบบนะมีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ นะ มันเลยมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว้าเหวเหมือนโดนถูกทอดทิ้งเพราะว่าคุณใช้อารมณ์ที่ขาดสติออกไปเนี่ยมันทำให้มันพังอ่ะมันทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันมันตึงน่ะมันขึง คือมันอารมณ์ที่ฉุนเฉียวอารมณ์ที่ขาดสตินะคะ บางทีก็เอาแต่ใจตัวเองอารมณ์หึงหวงเนี่ยนะสำหรับบางท่านนะคะท่านไหนที่ไม่ใช่ขอให้ผ่านไปนะ มันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ นะการงานก็เหมือนกันนะคะอยู่เพื่อครอบครัวอยู่อยู่เพื่อรอ บางท่านก็อาจจะออกหรือจบไปแล้วก็ได้นะ หรือหรือทนทำงานแบบต้องอดทนน่ะ ผิดหวัง ในที่ทำงานนะเหมือนกับทำงานอยู่คนเดียวนะคะทำให้คุณต้องท้อในเรื่องการงานนะคะแต่ว่าคุณต้องใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ดีอยู่เพราะคุณมีไพ่ดีขึ้นมาอยู่นะ การเงินก็เหมือนกันคนที่รอจาก ที่อื่นรอจากคนรักเนี่ย นะ ก็ยังนิ่งๆเงียบๆรอรอจาก คนรักอยู่นะหรืออาจจะรอจากมือที่สามนะหรือความรักที่ เป็นมือที่สามอยู่อาจจะรออยู่เงินจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับบางท่านก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะแต่ว่าคุณต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณนะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับ เพื่อนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแฟนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง นะหรือจะได้ของขวัญจากคนรักก็ได้นะถ้ามองในแง่หนึ่งนะคะ นะ หรือการเจ็บป่วยเรื่องการเจ็บป่วยนี่ก็ต้อง รักษานะคะบางทีมันเป็นเป็นหายหายทำให้คุณต้อง เครียดและอารมณ์เสียเหมือนกันในเรื่องสุขภาพนะแต่มันก็มีโอกาสที่จะรักษาหายได้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารแม้ว่าจะเป็นในช่วงของอารมณ์ที่ขาดเหตุผลนะอารมณ์ที่ตัดสินใจแบบไม่คิดนะอารมณ์ที่ขาดสติหรืออารมณ์หึงหวงอารมณ์ที่ พูดไปโดยขาดการยั้งคิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างนะมันเลวร้ายลงแล้วก็ ช่วงนี้มันก็ตึงๆไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ ความรักแบบไหนหรือการงานแบบไหนที่พูดออกมานี่นะคะมันก็สามารถที่จะผ่านไปด้วยดีอยู่นะคะเพราะว่า คุณได้ไพ่ดีขึ้นมาอยู่นะคะ โอเคนะคะก็ขอให้คนเกิดวันอังคารมีสติแล้วก็ใจเย็นๆนะคะอย่าตัดสินใจอะไรที่มันวู่วามไป นะอันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับท่านนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบขอให้ผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ